อืม เดี๋ยวทำท่าไม่ดีครับตอนปลายปลาย นับนะครับ อาการไม่ค่อยดีครับตี๋ใหญ่ปลายยกสาม แต่จากนินปะทะแล้วรู้ครับ อ้าว อ้าว อ้าวจังหวะปลายยกไม่มีดวน อ้าว ปลายยกนะครับนะ มาสนุกกันตอนปลายยกครับ อ๋อดวลกันสนุกเลยครับ มา มาสนุกตอนปลายยกสามนี่แหละครับ แม่ดวลกันก็ ศักนิลได้นับครับ